รถดีรถสวยคัดคุณภาพ ราคาย่อมเยา เราคัดมาให้แล้วครับอีกหนึ่งคัน กับ Nissan Navara Black Edition NP 300 สีแดงสด พร้อมส่วนลด 40,000 บาท ได้รุ่นพิเศษแต่งหล่อๆรอบคันนะครับ ตัวนี้ Navara NP 300 Black Edition สีแดงสด มาพร้อมสีเดิมทั้งคัน กล้องมองหลังช่วยจอดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษสำหรับนาวาร่าตัวนี้เลย ท้ายเดิมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุด ล้อกระบะ เดิมกริบทั้งคันนะครับ ซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับคันนี้ การันตีได้ว่ารถสวยเดิมจริง กับ Nissan Navara คันนี้ ได้สีแดงสดใสไมล์แค่ 50,000 โลนะครับ การันตีได้ ได้ไปสุดคุ้มเลยนะครับ ใช้งานมาน้อยมากกับ Nissan Navara NP 300 คันนี้ พร้อมส่วนลดจุกๆทันที 40,000 บาท ภายในสีดำหล่อสุดหรูนะครับ ได้เบาะกำมะหยี่ลายคล้ายๆคันเดล่านะครับ เป็นรุ่นพิเศษของ Black Edition ของเขาเลยแหละครับ มาพร้อมกล้องมองหลังช่วยจอดนะครับ แอร์ดิจิตอล มีแอร์ปรับเย็นปรับร้อนได้นะครับ เป็นมีฮีตเตอร์ให้ด้วย มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยครูซคอนโทรลนะครับ ล็อกความเร็วได้ แล้วก็ไมล์มาวิ่งมาแค่ 50,000 โลเท่านั้นนะครับ ใช้งานมาน้อยมากครับกับ Nissan Navara คัน ห้องเครื่องเดิมกริบนะครับ ใหม่เลี่ยม ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่ขยับนะครับน็อตแก้มก็ไม่มีขยับนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์คคมกริบทุกซอกทุกมุมนะครับ ซ้ายขวาแก้มขวาก็เหมือนกันนะครับน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยแกะทำสีสีเดิมทั้งคัน การันตีได้เลยครับคันนี้ ครับเจ้า Nissan Navara NP 300 Black Edition ปี 2018 นะครับ คันนี้ราคาเดิมเราตั้งไว้ 419,000 บาท วันนี้ลดไปเลย 40,000 บาท ลดเหลือ 379,000 บาทนะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ 50,000 เท่านั้นนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ 6,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับ ได้ส่วนลดจุกๆไปเลย คลิปนี้ก็ฝากเจ้า Nissan Navara NP 300 สีแดงสดคันนี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับผม